อืม
มาเป็นตอนๆปากกาคุณเด้อนั่นน่ะ
อืม อืม
โตบ่ใหญ่ ปลาขาว
แม่ลาตำ จะได้มาบุกถึงร้านร้านแม่เรามีอย่างขายในจะได้ แม่ถ่ายคอนเทนต์เนี่ยเด้อ
ปิ้งปลา
อืม เอาเลือกเลย
เข้าไป
ใส่ชูใหม่นะ ชูป่าเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ไม่ได้มาวังนะ มาอยู่ จะมาอยู่ได้
กรุงเทพ ที่มาของความแซ่บนี่ เออ บรรยากาศบ้านๆเราครับ
นี่แหละ อันเด็ดๆคือนี่แหละปลาร้าเนี่ยแหละ
แม่ก็เนาะ กิน
ตอน
ก็บริจีปลานี่ ปลากระดีโตบ่ใหญ่ ปลาขาวนี่คือสิหมดแล้วบ่ เดี๋ยวเบิ่งหาปลาตัวใหญ่ให้บ่เด้อ
หอมค่ะ
ยังอยู่
เป็นปลาต้ม นี่จะเป็นตอนๆสูตรเด็ดเลยเนี่ย
เหน็บเอาก็ได้
ขายปลาก็ขายหมดแล้ว
อาหารบ้านๆบ้านของเราเลยมายืนเนี่ย ปลาพี่น้อง ปลาเป็ดย่างปลาขาว ปลานิ่มก็มี
ได้
ไก่เป็นคอ
มี ปากกา แฟน FC เลยไม่มีปากกา
อดกินปลากา ปลาหายากเด้อ
อืม
ปลาหายากปลาของแซ่บ ปลาพี่น้องเบิ้ง
ผมบอก
อือหือแซ่บแล้วแม่ หนังพายุนไก่กับพ่อมั้ง
ภาพยนตร์ไกลเดี๋ยวไหม นี่แมวเสือไป เป็นไง สีสันเอาแล้วเอาบ่วงมา เอาเราก็สั่งข้าวเหนียวสิ
เออ มาแล้วมาแล้ว นี่คือสิ่งที่ต้องการ
นี่พี่น้องมึง สำหรับคน ผอม
สามชั้น แคบ
มันล้วนๆยอด
แคบ มันล้วนๆ
มันหนึ่งมันเป็นปากกาด้วยพี่น้องครับ
หมากอหย่างนะแม่ละวานะ นี่ ว่าแม่นบักพริกเด้อพี่น้องชักหมาก
เอิ้นมาอย่างไรแม่เรา
ชักแล้วบอกอยู่แต่ก็จำบ่ได้
ถามไปละ พี่น้องนี่เอิ้นมาอย่าง <coughs> แม่เรามาถามแม่เรา แม่นี่เอิ้นหมากอย่างนะแม่ อันนี้หมากอย่างนะ
หมากที่แม่เอาใส่นะแม่
นี่
มัสลีปีมันสิเผ็ดนัวเป็นอะไร
หมากสลิงปี
สลีปีสลีปีบ่จ้ะ
สลิงปีบ่เคยกินนี่หรอพี่น้อง เอามาละดี
เผ็ดนัว เผ็ดนัวว่าซั่น
ยำเบิ้ง
แซ่บนะแม่
มีคนนึงมาอาจารย์นะ เจ้ามดเจ้าผู้บ่ตามมัสลีปีใส่ บ่ได้ซื้อมามันบอกว่าอย่างนั้น
หนูก็เพิ่งเคยกินมันหอมๆเนาะ
เข้ากัน หอมเลย
เผ็ดเผ็ดนิด
ตำแบบตำน้ำพริกจ้ำอะไรก็แซ่บ
สลิปปี
สลีปี
นะพี่น้องวันนี้ก็อยู่ร้านแม่แล้ว
ร้านแม่ลา แยกท่าตูม
จังหวัดยัง
สกลนคร
เราอยู่สกลนครนะครับมื้อนี้ครับ มาเบิ่งพี่น้องครับนี่คุยเลย นี่ยังแบบ
ตอน มาเป็นตอน ปากกาคุณเด้อนั่นน่ะ
จุ๊บมัน กินได้ประตูเลยปะ
มีก้างอยู่ได้
มันก้างอยู่เด้อ บ้านๆมัน ขอคำขอคำ
แบบบ้าน
ขอคำนะ
เอาเลย
พี่น้องอีกตื่น
จ่องกันจ่อง
แบบ
มาแล้วจ้ามาฮอดมาจอดจอดถึงมาฮอดจอดถึง ร้านแม่ลาแยกท่าตูม สกลนครพี่น้องตามพ่อใหญ่ลุงมา ดู นัวค่ะ อืม
จะได้เอาตอนนี้พี่น้องเบิ่งนี่ ตอนปลาแดกว่าธรรมดาได้เขาเอิ้นปลาหยัง
ปากกาเลย
หั่นแบนๆมาติละ หั่นแบนๆมา เออ
สีกให้เบิ่งพี่น้อง สีกยังไงเนาะบัดนี้ ขออนุญาตเด้อ
ยำเบิดโตเลย
โอ้ บ่ได้ บ่ได้
เบิดเท่านั้นเนาะ เอาละ พี่น้องสิย้าน
โอ้ย ชิ้นหอย เนี่ย ปิ้งปลาขาว ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ปลาเป็นตาแซ่บบ่เป็นตาแซ่บ แมวมันอยากนำ
ยอด